สวัสดีครับนี่คือตลาด เก่าหลวงแพ่ง ตลาดนี้อายุ108 ปี นะฮะ ตอนนี้ชมรมจักรยานของเราก็มา เที่ยวกัน มีที่จอดจักรยานเรียบร้อยครับ จอดดีๆจอดไม่ได้ตกน้ำ มีอาหารคือตอนนี้ตลาดเพิ่งจะเริ่ม นะฮะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยว
ให้นั่งฟรีนะแล้วแต่จะบริจาค ก็จะมีกล่องให้หยอดค่าน้ำมัน มีกล่องให้ใส่ว่า จะบริจาคค่าน้ำมันก็ใส่กล่อง เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมทไง ช่วงนี้ยังไม่เก็บตังค์ของคนไทยเราแต่ต้องฝาก
โอ้ตรงนู้นมีเพลงฟังอย่างดี
อ้าวเดี๋ยวผมถึงบอกเลย
ใหญ่นั่งสบาย
แล้วมีคาราโอเกะร้องด้วยนะ เดี๋ยวมีแล้ว
ต้มยำนะ แก้ว
ผมถึงบอกต้องเดินดูไง
นี่เจ้าของโฮมสเตย์ค่ะ เจ้าของคาราโอเกะ
สวัสดีครับพี่โอ้โหนี่เห็นไหมเห็นไหม มีคาราโอเกะให้ด้วยแล้วมีโฮมสเตย์ให้ด้วย
3 ขวด
อย่าลืมนะครับที่มีโฮมสเตย์พักด้วยนะเนี่ยตรงที่ว่าสวยๆตรงนั้น
แล้วก็ใส่แก้ว
โฮมสเตย์
เมื่อคืนก็มีคนมาพัก
เหรอ
นู่น
คิดเท่าไหร่
ฟ้าลม
คิดเท่าไหร่
เห็นป่ะ นู่น
ห้อง500ครับ
500นะ
ถ้ามีนั่งเรือมีกินข้าวก็คนละ500ครับ
คนละ500
เป็นห้องแอร์ป่ะ
คือคนละ
ห้องแอร์
500เลี้ยงดูปูเสือเลย
เลี้ยงดูปูเสือ
โอ้โห
ร้องเพลงด้วย
ห้องแอร์
ขึ้นป้ายหน่อยนะขึ้นป้ายหน่อยนะ
ครับ
แต่เนี่ยป้าย พวกล่องเรือพวกอาหารพวกอะไรเนี่ย มีเพื่อนนอนด้วย
มีเพื่อนนอน
เยี่ยมประตู
เพื่อนหามาเองเพื่อนหามาเอง
ไหนปอเปียนะมึงเราซื้อปอเปีย
ไม่ใช่ปอเปี๊ยะค่ะมันจะเป็นคล้ายๆปอเปี๊ยะเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นเมี่ยงปลาทูค่ะ ใช่ค่ะมันจะเป็นคล้ายๆปอเปี๊ยะค่ะ
เธอปล่อยฉัน เก็บความสงสารคืนไป
ที่นี่มีทั้งโฮมสเตย์ และมีที่ร้องคาราโอเกะด้วยนะครับ
ความสงสาร ไว้วันหนึ่ง โชคดี ได้แต่งงาน ช่วยสอน อย่าทรมานหัวใจ
มีเรือล่องในคลอง
ไปไหมหนึ่งเชียงใหม่ ยังฉันยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย และยิ้มได้เต็มหน้า